พี่หนิง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สภาพจิตใจอะไรทุกอย่าง
แฮปปีมาก เพราะว่าได้แบบได้มาทำบุญ
นี้เช้า
ได้มาแบบว่าอยู่กับธรรมชาติ มาทำบุญ
สวดมนต์ขึ้นถวายภัตตา
โอเคแล้วค่ะทุกอย่างโอ
ค่ะ
ภัตตาหารเช้า
เคแล้วเลย
แต่ว่าเราเข้มแข็งขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
พระ ปกตินะครับครูบา
ณตอน
เข้มแข็งค่ะ
อาจารย์ที่
หนิงว่าชีวิตเราทุกคนมันก็
ได้มาจำวัดที่
ทุกๆช่วงอะ
ดอนสว่าง
เวลาที่เรามีความสุขสุดๆอะ
ก็
เราก็ต้องเตรียมใจไว้ว่า
โมทนากุศลบุญกับเจ้าของสถานที่หัวหน้า
เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรที่ ที่มันมัน มันเป็นความทุกข์
หัวหน้าพร้อมลูกน้อง
แล้วพอมันทุกข์สุดๆเดี๋ยวมันก็จะ จะค่อยก็จะกลับมาดี
ของพระปู่
มันก็เป็นขึ้นๆลงๆแบบเนี้ย หนิงว่าหนิงก็ชินแล้วค่ะ
ได้ให้เราที่ได้ให้เราได้มาจัดบุญ
แต่พี่หนิงได้เห็นกระแสทั้งหมดเลยใช่ไหมอ่าน
เออกระแส
มหา
ทุกช่อง
เรา
ทั้งหมด
กุศล
ทางเห็นคอมเมนต์เลยอย่าง
ได้อ่านไหมครับคอมเมนต์
feedback
เปิดเวียงวังเมืองรัตนนคร
เงี้ยแม่
อ่านสิคะ ตอบแทนก็ได้
ให้ลูกหลานได้เห็น
อ่านค่ะ
ได้รู้
ก็จะมีน้องๆแฟนคลับเนี่ยแหละส่งมาให้อ่าน
ท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้องค์
ค่ะเป็นไงบ้างแม่
เป็นไงบ้างคะพี่หนิง
สร้างองค์เจ้าปู่โคตบทมุจลินนาคราช
ก็
ปางนาคปก
ก็แย่
หลวงพ่อศิลา
อืม
ส่วนส่วนมากก็จะมีให้กำลังใจก็เยอะอะครับรู้สึกยังไงที่แฟนๆให้กำลังใจเรา
มันเป็นธรรมชาติของคนเราอะเนอะ ตอบแบบอย่างแบบ อย่างที่ไม่แอ๊บเนอะ
ค่ะ
ธรรมชาติของคนเราอะ คนชมร้อยคน เจอคนด่าหนึ่งคน
ค่ะ
เราก็จิตตกแล้วอะ
อืม
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครรักเราและเข้าใจเราทั้งหมด
อืม
แต่ว่ามันไม่เป็นอะไร มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ทำให้ ให้เรา เราต้องแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม
อย่างล้วนๆ ไม่เคยคิดที่จะทำให้ใครมีปัญหาเลย แต่ก็เข้าใจว่าบางทีคนอ่านข่าวก็อ่านสั้นๆเนาะ แล้วก็เป็นคนที่เซนซิทีฟมากคนหนึ่ง ไม่ใช่คนที่แข็งแรง พยายามที่จะแข็งแรง แต่เป็นคนอ่อนแอมาก และอ่อนแอในเรื่องที่เรารู้สึกว่า เราเต็มที่ เราเต็มที่กับสิ่งนั้น แล้วทำไมเราถึงต้องได้รับผลของสิ่งที่เราเต็มที่กับสิ่งนั้นค่ะ
มันมีคนที่เขาไม่เข้าใจแล้วก็พิมพ์ในแบบที่แบบไม่ถูกต้องเราอยากดำเนินคดีในเรื่องของหมิ่นประมาทอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่ห
อืม
เราอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะแม่ว่า
นิง
อืม
ไม่ ไม่ดำเนินคดีอะไรทั้งนั้นน่ะค่ะ เพราะว่าหนิงว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่ ที่จะเข้าใจผิดกันได้ แต่แค่อยากจะบอกว่า ไอ้คอมเมนต์อย่างเงี้ย เวลาที่เขียนเข้ามา คนคนหนึ่งอะ เวลาจิตตกอะ มัน มันแย่นะพี่ อย่าบูลลี่กันเลยอะ มันแย่มาก มันแย่แบบ มันแย่อะ เออ คือสังคมตอนนี้เป็นอะไรกันก็ไม่รู้แล้วอะ ขอให้ได้ด่า ขอให้ได้ ให้ได้ทำอะไรเพื่อความสะใจอะ มัน มันแย่มาก ถ้าเป็นเมื่อก่อน ก็อาจจะฟาดฟาดไป แต่เดี๋ยวนี้ฟาดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันก็เหมือนแบบ ผูกกันไปเรื่อยๆอะ เออ ใครเข้าใจก็ คือวันเนี้ยมันทำให้เห็นเลยว่า ใครคือคนที่รักเราและอยู่ข้างๆเราจริงๆอะค่ะ
พี่หนิงอย่างที่เมื่อกี้พี่หนิงบอกว่าความปรารถนาดีทุกอย่างเลยแต่สุดท้ายแล้วมันกลับมาเป็นดาบสองคมกับตัวเองอะครับพี่หนิงพี่หนิงคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้
มันก็ไม่ใช่ดาบสองคมหรอกค่ะ อันนี้มันอาจจะเป็นคำพูดที่คนอื่นเขามอง
ค่ะ
สำหรับหนิงแล้วเรื่องนี้สุดท้ายแล้ว หนิงก็ยังคงมีความปรารถนาดีให้กับเพื่อน หนิงว่าหนิงก็บอกแล้วว่า คนเราถ้าสมมุติว่าเราคิดดีเราทำดีอะหนิงว่าบางอย่างมันไม่ต้องให้คนมาเข้าใจเราวันนี้ เวลานี้ ให้ให้เวลามันเป็นเครื่องค่อยๆพิสูจน์ว่า ว่ามันเป็นยังไงดีกว่าค่ะ
อืม
อืม
ถือว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่พี่หนิงแบบว่า ทีนี้เวลาเหมือนเราจะให้ใจกับเพื่อนพี่หนิงต้องคิดเยอะมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะจะคบใครใหม่หรือแบบคบเพื่อนใหม่อย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ หนิงก็เป็นของหนิงแบบนี้ หนิงก็เป็นของหนิงแบบนี้ เพราะหนิงเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่รักหนิง เพราะว่าหนิงเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ถ้าหนิงจะต้องเปลี่ยนตัวเองในบางอย่างที่ไม่ได้เป็นตัวตนของตัวเอง เพื่อให้คนคนเดียวมารัก หรือว่าให้คนที่เขียนคอมเมนต์ด่าหนิงเนี่ยมารักหนิงอ่ะ มันก็ไม่ใช่หนิงที่หนิงเป็นตัวของตัวเอง หนิงขอให้คนที่เขารักหนิงอ่ะ เขารักหนิงแบบที่หนิงเป็นตัวหนิง หนิงว่าอันนั้นอ่ะ มันคือสิ่งที่แบบจริงใจที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วบังเอิญด้วยความที่เรามาเจอกันโดยที่เราไม่รู้ว่ามีไมค์ชวนพี่ๆทำบุญ ก็พี่ๆบอกอยากให้หนิงเคลียร์ หนิงก็ขอเคลียร์ในส่วนของหนิง เฉพาะส่วนของหนิงคนเดียวเนอะ ที่หนิงรู้สึกยังไง แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย หนิงก็ยังคงรัก แล้วก็คงหวังดีกับเป้ยเสมอ เป้ยเขาก็คงรักหนิง เหมือนที่หนิงก็คงรักเขาอะค่ะ อือฮึ แต่ด้วยกาลเวลาหรือด้วยอะไรหลายๆอย่าง หนิงว่า เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ หนิงหนิงยัง
ได้ได้มีเคลียร์อะไรกันไหมครับ
ไม่หนิงยังไม่ได้เคยเคลียร์อะไรกันเลยค่ะ
อืม
จนปัจจุบันก็ยังไม่เคยมีเคลียร์ทั้งหนิงทั้งคุณกระแตเองก็ไม่ได้มีเคลียร์อะไรกันเลยค่ะ
อืม
พี่หนิงถ้าเราแบบมีโอกาสหรืออะไรเราจะมีการพูดคุยหรือเคลียร์เข้าใจกัน
พูดคุยกันไหม
อืม
ไหมครับเพราะ
คือจริงๆโดยนิสัยหนิงเนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่มีปัญหาหนิงจะเป็นคนที่ไม่เคยเก็บปัญหาเอาไว้เลย หนิงจะเป็นคนที่เคลียร์ตลอด ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าเคยมีปัญหา แล้วก็พยายามที่จะเคลียร์ แต่ว่ามันเคลียร์ไม่สำเร็จ ซึ่งพอถึงวันนี้ก็ไม่เป็นไร มิตรภาพที่ดีๆ ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆมันยังมีอีกเยอะอะ หนิงว่าคนเราบางทีมัน มันต้องให้เวลากัน เวลาเดี๋ยวมันก็จะทำให้มันดีกันเอง ตอนเนี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ย ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่า ต้องยอมรับว่าข่าวมันก็ทำให้สมมุติวันเนี้ยฝั่งหนิงพูด อีกฝั่งก็จะกระทบกระเทือนจิตใจ เป้ยพูด หนิงก็กระทบกระเทือนจิตใจ จริงๆมันคือเรื่องแค่ของคนสองคนนะคะ
พี่หนิงคะแล้วในส่วนของเรื่องธุรกิจล่ะคะ
เรื่องธุรกิจไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เรื่องธุรกิจก็ยังยังทำกันต่ออยู่ค่ะ
อืมก็คือยังยังร่วมบริหารด้วยกันอยู่สำหรับแบรนด์ ดี โอ เค
คือในส่วนของ ดี โอ เค เนี่ย ส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันจะแบ่งหน้าที่กันทำงานชัดเจน หนิงเองเนี่ยหนิงจะดูเรื่อง พี อาร์ คุณเมย์ดูเรื่องการตลาด แล้วก็คุณเป้ยก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ กระแตดูในเรื่องของบัญชี มันแบ่งหน้าที่กันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็คือธุรกิจเองก็ยังเดินหน้าต่อเหมือนเดิมปกติ
ตอนนี้ก็ยังทำต่อค่ะ แต่ก็แต่ก็ด้วยเศรษฐกิจอะเนาะที่ที่ที่ช่วงหลังๆมันก็มีปัญหาเรื่องขายยอดขายตกนิดนึง
อืม อืม
ก็กำลังนั่งคุยกันว่า เอ๊ะ เราจะเดินหน้าต่อหรือว่าเราจะยุติแค่นี้ เพราะตัวหนิงเองเนี่ยหนิงมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งที่จะทำธุรกิจ
อืม
ซึ่งก็อยากที่จะไปลุยตรงนั้นน่ะให้เต็มที่เหมือนกัน ซึ่งโปรเจกต์นั้นน่ะหนิงทำกับวุ้นเส้น
อืม
ก็อยากจะไปลุยโปรเจกต์นั้น แต่ยังยังเป็นช่วงของการพูดคุยกันยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ
พี่หนิงคะแล้วแบบนี้ถ้าเกิดพี่หนิงจะต้องยุติธุรกิจ ดี โอ เค ไปอย่างเงี้ยพี่หนิงไม่กลัวว่าคนจะยิ่งจับตาเออจับไปโยงเป็นประเด็นอีกเหรอ
คนมันจะจับไปโยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อ๋อหมายถึงถ้ายุติก็คือยุติทั้งหมดค่ะ
คะ เออ อืม
ทั้งหมด ถ้ายุติคือยุติทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ถือว่าได้ถือโอกาสออกมาพูดแล้วอะแม่ อยากให้แบบพูดเป็นครั้งสุดท้าย อยากจะพูดอะไรกับ กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่ ได้ไหม
อย่าเลย
เพราะไหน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 ๆก็ออกมามาเคลียร์แล้วเพราะว่าพี่หนิงไม่เคยพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้คำว่าไม่พูดเลยเนี่ย ก็ไปเขียนด่าหนิงบอกว่ามีแต่หนิงคนเดียวนั่นแหละที่พูด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้หนิงอยากให้พี่ๆทุกคนช่วยยืนยันเนาะว่าหน้าไมค์เนี่ย
ไม่เคยค่ะ
หนิงไม่เคยพูดเลย หลังไมค์หนิงก็ขอยกมือไหว้ขอทุกคน นี่คือครั้งแรกจริงๆ วันที่ถ่ายแฉก็ขอแล้ว ก็เดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ เพราะหนิงเชื่อว่าความรักและความจริงใจที่หนิงมีให้ เวลาจะเป็นตัวที่พิสูจน์เองว่าว่าหนิงเนี่ยหนิงก็เป็นหนิงแบบนี้แหละ หนิงเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนจะรู้ และหนิงเชื่อว่าเขาก็รู้
โอเคค่ะเดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อนนะคะพี่ห
โอเคค่ะ
ตีตาย
นิง